ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
เปิดคลิปทหารไทยใจสู้ค่ะ หัวหน้าหน่วยปลุกใจเหล่าทหารกล้า พร้อมสั่งการวุ่น ขณะยิงเปิดทางบุกถล่มฐานเขมรเละ เปิดคลิปสุดเดือดวันปะทะค่ะ หัวหน้าหน่วยคอยปลุกใจทหารกล้า สั่งการวุ่นวาย สุดท้ายสามารถยิงเปิดทางให้เข้าไปถล่มฐานเขมรได้ แม้ว่าจะเข้าสู่ห้วงเวลาหยุดยิงระหว่างไทยกัมพูชานะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้บอกเลยว่าในสนามรบดุเดือดมากๆค่ะ จากที่มีการปล่อยคลิปออกมาจำนวนมากมายนะคะ ของเหล่าทหารในพื้นที่ล่าสุดก็ไปเจอมาคลิปใหม่นะคะ 1 คลิปค่ะ ซึ่งก็เป็นช่วงที่ทั้งสองฝั่งเนี่ยเปิดฉากสู้กันอย่างดุเดือดค่ะ ด้วยบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยน้อยคนนักจะได้สัมผัสกับการอยู่ในสนามรบ ที่หัวหน้าหน่วยคอยสั่งการปลุกใจ หรือทำยังไงก็ได้ให้ทหารของฝั่งเราเนี่ยสู้สุดใจค่ะ ส่วนในคลิปเนี่ยหัวหน้าหน่วยคนนี้ก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะ ทั้งคอยสั่งการคอยให้กำลังใจน้องๆทหาร จนสามารถถล่มฐานของศัตรูได้สำเร็จ แล้วลองไปดูคลิปเต็มกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ
โอเคน้องโอเค โอเคโอเค โอเคน้องแสงเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากเข้ามาเข้ามา เข้ามา เอาไปเลยไป เปิดทาง ขอองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เข้าขุนเข้าลุง ลองคอยลองคอยลอง โอเค เยี่ยมมาก วู้ฮู้เข้าที่กำบัง M79 RPG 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 เอา เรียบร้อยเยี่ยม เอาแม่นเละหมดเลยเละหมดแล้วทางเละแล้วไหน อย่าดึงอย่าดึง ฮะ อะไรอะไร เจ๊ถุงมือมาถุงมือมา เจ๊ถุงมือมา เอาถอดออกได้สายสั้นนี่ ห้องไหน ครับพี่ เอา คอยเขาใส่คอย หยุดนิ่งก่อน สังเกต มาเข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน ท้องใสคอยหยุดนิ่ง หยุดนิ่งก่อนหยุดนิ่งก่อน ฟังเสียงมันก่อนดูมันเคลื่อนไหวก่อน อย่าลืม sniper มันด้วยพยายามอย่าอยู่ตามช่อง อย่ามาก ตั้งสติตั้งสติตั้งสติเนาะ โอเคเยี่ยมมากพร้อมไหม พร้อม เยี่ยม เต็มเกือบ มึงมามึงมา กูลูกหลานพระนเรศวรกูไม่ให้ลูกหลานเจ้าพระยาละแวกมึงจำไว้หัวควย เอาเถอะเอาละ กินน้ำกินน้ำกินน้ำพักผ่อนพักผ่อนโอเค คอยพักปืนนิดนึงฟังเสียง
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ